300 รวมย่าง 300 รวมย่าง 300 รวมย่าง 630
160 160 บวก12เป็น230แสดงว่าค่าทอด5ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ไม่ work เหรอ โหพามารีวิว โต๊ะกินข้าว <laughs> ยังไง อ้วนจะเล่นน้ำอย่างเดียวเลยดูหน้า โอ้โห โคตรกาก โอ้โหงี้ซื้อนานแล้ว อย่างเงี้ย
ราดข้าวนะ
ไม่เปิดทราย โหมามีฝนตกนิดนึง
น้ำต้องหยกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินข้าวไปก่อน ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็จบละ
ฝนมันไล่มาแล้ว
กินข้าวเสร็จก็จบแล้ว
นั่งตากฝนได้
กินข้าวมันแล้วก็จบแล้วเนี่ย ไปกินตรงนี้
ฝาข้าวไหม
อะไรอ่ะ เหตุการณ์เป็นไงจมน้ำหรือว่าอะไร
เราต้องหาบุคคล
<laughs>
เออแต่คือว่า
เกือบตายป่ะเกือบเปลี่ยนเซิร์ฟ
ครับก่อน
เป็นไง คลื่นแรงมากยืนถึงป่ะ เห็นไหมมันเป็นแอ่งลงไป ต้องระวัง น้ำอย่างดำ ลองเซิร์ฟ
ครับจับตรงนี้นะ
ดูดิมันจะจมไหม
ทุกคนไม่ค่อยเบี่ยง
ทางโน้น ลงไปลึกด้วย ลงมา นอนเลย แหละนะ จับสองฝั่งเห็นที่จับเปล่า
เอายางไป
อันนี้เนี่ยอันนี้ไป อย่าห้ามทำหลุดออกจากตัวเด็ดขาด ลงมาอย่างนี้ได้ป่ะ <laughs> อยู่เหนือกูขยะเต็มตัวเลยน้ำทะเล คือมันแรงเห็นปะล่ะ ทำไมอะเอาห่วงยางเหรอ เช่าปะล่ะ ไอ้เหี้ยกินอะไรเต็มปากเลย <laughs> เจอหูเหอ ลึก ไปตื้นอยู่ได้อ่ะเข้าที่ได้นะ ยอยได้แล้วถ้าป๋าปล่อยความมา ของตัวอย่าเอียงอย่าเอียง อย่าเอียงเออ อยู่ได้ อยู่ได้นานไหมครับ ว่าเนี้ย
ไม่ฟ้า ไม่เคยเลย
โอ้โหนี่คลื่นไง คลื่นแรงหาหอยดีกว่า <laughs> ติด โอ้ย <laughs> อ่า ถึงอ่านเพลง พัก
ไม่ช่วยเบียร์
กินเป็นปลากับมั้ยล่ะ ค่อยมาเล่นใหม่ บีทำอะไรอ่ะขุดเลย วิธีร่อนหอยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมีน้ำอ่ะ
กินขนมแล้วเนี่ย
เอา กับยาวครับ
จวกลงไปก่อนหนึ่งดอก เขย่า เขย่า เขย่าเขย่าเขย่า ก็จะเหลือแต่เปลือกหอยกับเม็ดกรวดนี่ไง ก็ได้มา นี่ไม่ค่อยมีเปลือกเท่าไหร่ เฮ้ย มันโจมตีเรารุนแรงเกินไป เป็นไง เล่นน้ำอีกปะเนี่ย เฮ้ยเอาที่ตักไปทิ้งทำไมอ่ะ
หอย
อ๋อปากหอย เหมือนหอยอ่ะ
ไปปุ๊บ
ของมาใส่
ออกไปไหนครับ ไปน้ำถอยน้ำไหมครับคง ไปครับ
ด้วยครับ โอ้นี่น้ำลึกมากเลยครับ
ไปครับ ไปครับ
คลื่นแรงมาก
เลยครับ บอกว่าเนี่ยมันกัดดีมาก จริงอ่ะ
เย็นพอดี เดี๋ยวกลับแล้ว กลับบ้านยัง
ยัง
พอแล้ววันนี้
มามีเคลียร์ของหลังรถก่อนนะกูเอาเตาปิ้งย่างไว้
อยู่ยันมืดอ่ะ